คือเขาเป็นม้าที่ตัวสูงมากก้าวแบบ มันดูน่ากลัวมาก
หรือม้าตัวใหม่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมากขาสั่นอะ คือเขาเป็นม้าที่ตัวสูงมากใช่ไหมพอเวลาแค่แบบ trot อะ trotting ช้าๆอย่างเงี้ยโหคือแบบเราตัวเหมือนลอยออกไป <laughs> แบบเด้งขนาดนี้นั่ง sitting trot ยังไงเนี่ย แล้วก็พอลอง canter ปุ๊บโอ้โหเป็นอะไรที่น่ากลัวมากที่สุดเหมือนจะโยนเราออกไปนอกโลกอะลอยมากคือแบบ แล้วก็หลังเขานิ่มคือเขาก้าวแบบอย่างเงี้ยก้าวใหญ่อะก้าวแบบ มันดูน่ากลัวมากตอนแรกที่โค้ชอีกคนนึงเขายังไม่รู้ว่าเราอะลอง canter ไปแล้วใช่ไหมเขานึกว่าเรายังไม่ลอง canter เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งลอง canter นะเพราะว่าเขา canter ดูใหญ่มากลอง trot ไปก่อนละกันแต่ที่ไหนได้ลองแล้วค่ะ